สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับไปทัวร์ไทยนะครับคลิปนี้เรียกน้ำย่อยจะไปอมก๋อยทั้งทีต้องไปให้สุดต้องไปให้ถึงยอดดอยครับเราเริ่มต้นตอนเช้าก่อนเดินทางกับวันฝนพรำตลอดทั้งคืนเลยนะฮะเรามีกำหนดขึ้นดอยสูงพื้นที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่เพื่อไปมอบสิ่งของจำเป็นให้กับคนที่นั่นนะครับ ก็เตรียมข้าวของให้พร้อมและไม่ลืมคลุมด้วยผ้าใบกันฝนเพราะระหว่างทางเราก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอฝนช่วงไหนบ้างนะครับ เส้นทางก็อย่างที่เห็นฮะโหดใช้ได้เลยทีเดียว ต้องใช้รถขับเคลื่อน4ล้อเท่านั้นนะครับถ้าไม่มีรถขับเคลื่อน4ล้อไม่แนะนำให้เดินทางนะครับ ส่วนทิวทัศน์สองข้างทางนั้นสวยสุดบรรยาย แต่ก็ต้องมีคนขับที่ชำนาญการด้วยนะครับเพราะว่าบางช่วงก็ต้องใช้โซ่พันล้อกันลื่นร่องหลุมลึกก็ต้องกะระยะล้อให้แม่นเลยทีเดียว ดูสิครับเส้นทางต้องใช้คนขับที่ชำนาญการจริงๆ ด้านซ้ายมือก็เหวลึก ด้านขวามือก็ร่องลึกนะฮะ เมื่อถึงจุดหมายปลายทางเราก็พบว่ามันคุ้มค่ามากกับเส้นทางที่ผ่านมา คลิปนี้ก็เรียกน้ำย่อยไปก่อนนะครับแล้วพบกับไปทัวร์ไทยตอนต่อไป สวัสดีครับ